ความปลอดภัยทางบก ตอนเหลือแต่ล้อ
มายังลูก
ยังไม่เห็นเลยค่ะ อ้าวคุณพ่อไปทำอะไรมาคะ
เอ่อ ไปธุระมาไงลูก
อ้าว แล้วทำไมคุณพ่อมาทางเนี้ย คุณพ่อต้องมาอีกทางนึงไม่ใช่เหรอคะ
เออก็ พ่อขี่มอเตอร์ไซค์ย้อนศรมา
แล้วมอเตอร์ไซค์พ่อหายไปไหนอะคะ
<laughs> เหลือแค่เนี้ย
เหลือแค่นี้เหรอจ๊ะ พ่อ แม่บอกแล้วใช่ไหมว่าห้ามขี่มอเตอร์ไซค์ย้อนศรทำไมไม่เชื่อ
<laughs> เชื่อแล้ว
อืม
แย่จัง
เห็นไหมล่ะครับ การขับขี่มอเตอร์ไซค์ย้อนศรเนี่ยนะมันอันตรายมาก เพราะนอกจากจะผิดกฎจราจรแล้ว ยังอาจก่อให้เกิดอันตรายต่อผู้ขับขี่เอง และก็อันตรายต่อผู้อื่นอย่างมากนะครับ นอกจากนี้การขับขี่มอเตอร์ไซค์ต้องไม่ขับด้วยความเร็ว ไม่ขับขี่บนไหล่ถนน หรือว่าบนทางเท้า และลดความเร็วเมื่อถึงทางโค้งหรือว่าถึงทางแยกนะครับ ที่สำคัญควรขับชิดซ้ายด้วยนะครับ แบบนี้เป็นตัวอย่างที่ผิดนะครับน้องๆ แบบนี้เป็นตัวอย่างที่ถูกต้องนะครับ จำเอาไว้นะครับน้องๆ